มาแล้วค่ะ Home Buyers TV และหญิงมาลิลีมาเจอกับคุณผู้ชมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราพามาอัปเดตความคืบหน้ารถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกค่ะ ช่วงศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรีนะคะ ซึ่งเขาเริ่มก่อสร้างกันตั้งแต่ปี 2560 ค่ะ ณ ตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์ปี 2563 ความคืบหน้าไปแล้วกว่า 53% นะคะ ตามกำหนดการเนี่ยเขาจะเปิดให้บริการประมาณปี 2566 ค่ะ ซึ่งอีกประมาณ 3 ปีนั่นเอง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเสร็จทันตามกำหนดการหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีกันก่อนดีกว่านะคะ ทางด้านซ้ายมือของเรานี่ก็คืองานก่อสร้างบนถนนรัชดาภิเษกค่ะ สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นสถานีแรกค่ะ โครงการนี้เป็นระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ Heavy Rail ก็คล้ายๆกับ BTS และ MRT ค่ะ แนวเส้นทางของเขานะคะ ก็เริ่มต้นจากรถไฟฟ้าใต้ดินบริเวณสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่เปิดให้บริการอยู่ในปัจจุบัน หรือที่เรารู้จักกันนั่นก็คือรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นั่นเองค่ะ จากนั้นเส้นทางของเขานะคะ ก็จะวิ่งเข้าพื้นที่ของรฟม.ค่ะ ใต้แนวเส้นทางถนนพระราม 9 ลอดใต้ทางพิเศษสายฉลองรัฐค่ะ หรือว่าทางด่วนสายรามอินทราอาจนรงค์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็จะเบี่ยงซ้ายเข้าที่ถนนรามคำแหงนะคะ ผ่านสี่แยกลำสาลี จากนั้นแนวเส้นทางก็จะเปลี่ยนเป็นแบบยกระดับบริเวณสถานีสัมมากรนะคะ ใกล้กับหมู่บ้านสัมมากรค่ะ วิ่งยาวแบบยกระดับค่ะ ไปสิ้นสุดบริเวณแยกถนนรามคำแหงตัดกับถนนสุวินทวงศ์ค่ะ รวมระยะทางทั้งหมดคือ 22.57 กิโลเมตรค่ะ มี 17 สถานี แบ่งเป็นสถานีใต้ดิน 10 สถานี และเป็นสถานียกระดับ 7 สถานีค่ะ สถานีแรกค่ะ ก็คือสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ที่เปิดให้บริการอยู่ปัจจุบันนะคะ หรือว่ารถไฟฟ้า MRT ใต้ดินสถานีศูนย์วัฒนธรรมค่ะ โดยชานชาลาของเขาจะแบ่งออกกันเป็นคนละชั้นค่ะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มสถานีศูนย์วัฒนธรรมจะมีจุดขึ้นลง 2 จุดด้วยกันค่ะ ก็คือทางศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยฝั่งถนนรัชดาภิเษกและศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยฝั่งถนนวัฒนธรรมค่ะ สถานีต่อไปค่ะ สถานีรฟม.นะคะ ตัวสถานีเนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่ของรฟม.หรือว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย บริเวณประตู 1 ค่ะ ตรงถนนพระราม 9 นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีอาคารศูนย์ซ่อมบำรุงอยู่ด้วยค่ะ สถานีวัดพระราม 9 ค่ะ ตัวสถานีก็ยังอยู่ใต้ถนนพระราม 9 นะคะ ใกล้ๆกับสี่แยกพระราม 9 ตัดกับถนนประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ แถวๆปากซอยทางเข้าวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกนะคะ ซอยพระราม 97 นั่นเองค่ะ สถานีรามคำแหง 12 ค่ะ ที่ตั้งของตัวสถานีก็คืออยู่บริเวณถนนรามคำแหงซอย 12 นะคะคุณผู้ชม เป็นสถานีแรกบนถนนรามคำแหงถัดจากสถานีวัดพระราม 9 ค่ะ ที่ตั้งของตัวสถานีเนี่ยจำง่ายๆเลยอยู่บริเวณหน้าห้างเดอะมอลล์รามคำแหงค่ะ ซึ่งตอนนี้เดอะมอลล์ก็กำลังก่อสร้างนะคะ อีก 3 ปีก็จะเปิดให้บริการได้แล้วค่ะสำหรับห้างเดอะมอลล์ใหม่ค่ะ นั่นก็พอๆกับที่รถไฟฟ้าเปิดให้บริการเลยนะคะ หมายความว่าอีก 3 ปีคุณจะได้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีส้ม แล้วก็ใช้บริการห้างเดอะมอลล์รามคำแหงใหม่ด้วยค่ะ สถานีมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ตัวสถานีจะอยู่บริเวณใต้ถนนรามคำแหงเหมือนกันนะคะ ด้านหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเลยค่ะคุณผู้ชม เดินขึ้นจากสถานีนี้คุณก็สามารถเดินเข้ามหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาช้อปปิ้งแถวๆหน้าราม แวะมาใช้บริการที่สถานีนี้ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ สถานีกกทนะคะ ตัวสถานียังคงอยู่บริเวณใต้ถนนรามคำแหงเช่นกันนะคะ จะอยู่หน้าสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะคะ สะดวกมากๆ ถ้าเกิดว่ามีงานคอนเสิร์ตหรือว่าจัดฟุตบอลนะคุณผู้ชมสามารถมาใช้บริการที่สถานีนี้ แล้วก็มาดูคอนเสิร์ตหรือฟุตบอลได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ สถานีรามคำแหง 34 นะคะ ตัวสถานีก็ยังคงอยู่ใต้ดินบริเวณถนนรามคำแหงเช่นเดียวกันค่ะ สังเกตง่ายๆ สถานีนี้จะอยู่แถวแถวโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ สถานีแยกลำสาลีค่ะคุณผู้ชม สถานีนี้นะคะ ก็ยังเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่ค่ะ จะอยู่บริเวณจุดตัดของถนนรามคำแหง และถนนศรีนครินทร์นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็น interchange ของรถไฟฟ้าถึง 3 สายด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสายสีส้มนะคะ ที่เราพาชมกันวันนี้ และสายสีเหลืองค่ะ เส้นทางลาดพร้าวไปสำโรง รวมถึงสายสีน้ำตาล เส้นทางแครายมาแยกลำสาลีตรงนี้ค่ะ สถานีศรีบูรพาค่ะ ตัวสถานีนี้ก็ยังอยู่ใต้ถนนรามคำแหงนะคะ บริเวณจุดตัดระหว่างถนนรามคำแหงกับถนนศรีบูรพานะคะ แถวแถวหน้าบิ๊กซีเอ็กตร้ารามคำแหงนั่นเองค่ะ สถานีต่อไปเป็นสถานีคลองบ้านม้าค่ะ เป็นสถานีใต้ดิน สถานีสุดท้ายค่ะ ตัวสถานีจะอยู่บริเวณซอยรามคำแหง 92 ถึง 94 นะคะ อยู่ติดกับพาซิโอรามคำแหงนั่นเองค่ะ สถานีสัมมากรค่ะ เป็นสถานีลอยฟ้าแรกถัดจากสถานีคลองบ้านม้าที่เป็นสถานีใต้ดินค่ะ หลังจากนั้นเขาจะยกระดับลอยฟ้ามาสู่สถานีสัมมากรตรงนี้นะคะ ตัวสถานีจะอยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านสัมมากร หรือว่าซอยรามคำแหง 112 นั่นเองค่ะ สถานีน้อมเกล้าค่ะ ตัวสถานีจะอยู่แถวแถวหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าค่ะ ต่อไปค่ะเป็นสถานีราชพัฒนานะคะ ยังอยู่บนถนนรามคำแหงค่ะคุณผู้ชม บริเวณ 3 แยกถนนรามคำแหง ตัดกับถนนราชพัฒนานะคะ ด้านหน้าสำนักงานใหญ่บริษัทมิสทีนนั่นเองค่ะ หรือว่าซอยมิสทีนนะคุณผู้ชม ตรงนี้อนาคตถ้าเกิดว่าเปิดให้บริการสถานีนี้น่าจะมีคนมาใช้บริการเยอะมาก เพราะว่าซอยมิสทีนเองมีโครงการที่อยู่อาศัยเยอะมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นสถานีมีนพัฒนานะคะ ก็ยังอยู่บนถนนรามคำแหงบริเวณด้านหน้าทางเข้าวัดบำเพ็ญใต้ค่ะ สถานีการเคหะรามคำแหงค่ะ อยู่บนถนนรามคำแหงนะคะ ด้านหน้าหมู่บ้านโชคชัยปัญจทรัพย์ค่ะ ตรงซอยรามคำแหง 184 ใกล้ๆกับเคหะรามคำแหงค่ะ ต่อไปสถานีนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือสถานีมีนบุรีค่ะ เป็นจุดตัดของรถไฟฟ้าสายสีส้ม และรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ ตัวสถานีของเขาเนี่ยยังอยู่บนถนนรามคำแหงนะคะคุณผู้ชม บริเวณสะพานข้ามคลองต้นนุ่นนะคะ ระหว่างซอยรามคำแหง 192 และซอยรามคำแหง 194 ค่ะ สถานีสุดท้ายค่ะ สถานีแยกร่มเกล้าค่ะ ยังอยู่บริเวณถนนรามคำแหงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นรามคำแหงฝั่งใต้ค่ะ ฝั่งซอยเลขคู่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับจุดตัดของถนนรามคำแหงและถนนร่มเกล้าบริเวณแยกร่มเกล้านั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากแยกสุวินทวงศ์ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีค่ะ เราพาดูกันตั้งแต่สถานีแรกมาจนถึงสถานีสุดท้ายกันแล้วนะคะ มีความคืบหน้าไปเยอะแล้วค่ะ แล้วก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างกันมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะสถานีที่เป็นลอยฟ้านะคะคุณผู้ชม อัปเดตงานก่อสร้างกันอีกทีค่ะ ตอนนี้คืบหน้าไปกว่า 53% ณ เดือนกุมภาพันธ์ 2563 ค่ะกำหนดจะเปิดให้บริการได้ภายในปี 2566 นี้นะคะ ถ้าเกิดว่ารถไฟฟ้าเส้นทางนี้เปิดให้บริการแล้วนะคะ จะทำให้การเดินทางของคนโซนกรุงเทพตะวันออกค่ะ สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น เชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่ารถไฟฟ้าเส้นทางนี้จะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล และรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบริเวณสถานีลำสาลีนะคะ และก็ไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน หรือว่า MRT ที่เป็นใต้ดินปัจจุบันบริเวณสถานีศูนย์วัฒนธรรมค่ะ เข้าสู่ใจกลางเมืองได้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม Home Buyers TV ค่ะ แล้วมาติดตามกันต่อว่าคลิปหน้าเราจะพาไปอัปเดตรถไฟฟ้าเส้นทางไหนนะคะ ดูคลิปนี้เราชอบอย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Home Buyers TV ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารโครงการที่อยู่อาศัยรวมถึงโครงการรถไฟฟ้าต่างๆ ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ